แต่เย็นจะเย็นอ๋อสมพอรอสมพรเลียเลียเขาไม่ได้กัดโอ้ Hmm. oh, tự nhiên tự nhiên tự nhiên, ô, oh. Song Hoon กัดนิ้วค่าโอ๊ยใจ <c oughs> เ,เย็นใจเย็นนี่ยนะ ย้อนไม่อยู่หลายวันนะโอ๊ย,อยสุพรจะเกิืนมาแล้วร่อยครับนี่ถึงแย่เลย เขาให้เลียนะเขาไม่ได้ให้กัดเบตันสมพรดูเถอะนะสมพรเขาให้เลียเขาไม่ได้ให้กัดไบตันด้วย ทำแบบเอดินเนี่ยเลียเนี่ยอย่างเงี้ยสัมพรทำเป็นไหมไปตั้นทำเป็นไหมใจให้เอดินกินด้วยเอออย่างงี้ <c oughs> โอ๊ะสมพรเจียบสมพรเขาให้เลียไม่ได้กัดยังนงโอ๊อยอลเลอะเทอะสมพรเลียเลีย เรียนแบบเนี้ยเนี่ยเรียนแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นไหมเนี่ยใช่สมพรติดใจมากใช่ครับเออเนี่ยอย่างเงี้ยสมพรดูดูเรียนแบบนี้เนี่ยสมพรอ,อ่ะเบตตันมื่ออ่ะอ่ะไหลมาละ เออเออเออเอามือฉันไว้เอามือฉันไว้เอานิ้วฉันไว้สุพรอดีดั้งอดิดมีกินน้อยสบายดีครับไม่ได้เป็นหวัดขัดแค่มีน้ำมูกอ่ะไปตันไง จริงเหรอครับเลือดไหลมาแล้วเนี่ย yeah. จดแล้วสมพอลายมากสมพรสมพรใจเย็นใจเย็นเขียวหูน้องให้ดูหน่อยคิวจิวจิวจิว <laughs> พี่กายประเดี๋ยวสมพรเขาให้เลียไม่ได้ให้กดัด <laughs> เอาอีกเอาอีกไหมจะไม่เจอหลายวันนะทำตัวดีดีโอ้โอ ôi à, ở đâu? ní

ไอ้หนูมาสมพรยังไงโอ้ยอย่างางี้อันนี้อะโอ้เรียอะไรครับ <S <S เลียเอดีเลียของเขา <S <S ใช่น่าจะเป็นน่าจะแพ้ แพ้อะไรบางอย่างแพ้ฝุ่นมั้งเอ้ยดูดิ่ดูนี่ก็อืนี่ <c oughs> อ่าสพอ,อยังไงครับ คุณแมวน่าจะแพ้ฝุ่นนะคะจะไม่อยู่หลายวันแล้วดูแลตัวเองด้วยเข้าใจไหมเดี๋ยวเอาของเห่นของเห่นวะเอาของเล่นไปให้เยอะๆเลยโอ๊ะพรกลับอีกแล้วนะ มพรเกินไปแล้วนะกินเยอะไปแล้วนะสุพพอนะเกตันนะมาเกตัน แค่คิดตาก่อนคิตาลูกวันนี้ไม่อยู่บ้านนะว,วัน,นวันหนึง่งนห สมพรสมพรเลียไม่ให้เคี้ยวไม่ให้กัดอืมอิมเอาอ่ะไอ้หนูไอ้หนูอ่ะ,อออะสมพรไม่เลิกกินอีกเนี่ยอ้ะ เด็กๆชอบอ่ะเนอะใช่ครับแบบนานๆทีให้กินสองวันกินทีสามวันกินทีประมาณนี้แต่ไม่ได้กินเยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่านี่เดี๋ยวจะไม่อยู่ก็เลยให้เอาหน่อยบุฟเฟ่อร่อยสิ พอเมาอะไรเนี่ยพิมพ <mm <icking> ์เชียวพิมพ์เชียวโดนไปสองแผล พอยากรศต่างตัวต่างตัวขอบคุณครับ EMS Earth Mix Space สนุกมากค่ะขอบคุณมากครับรอดู EP สองนะฮะบอกเลยว่าปวดแน่ๆฝากด้วยนะครับรายการ EMS Earth Mix Space รายการของ Earth Mix นะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันที่เอึก เดี๋ยวนะฮะสิบสามปะ่ะสิบสิบสองสิ่งใช่ไหมสิบสอง,ส,ส,องสิบสามเซฟเฮาส์ House, นะครับผมมินิโอปอนผู้วินลุกน้องการเอิร์ธมิกครับฝากดูด้วยนะครับผมโอ้สมพรเอาเอาีกแล้ว ปแล้วครับบายบายคารน้องกันเขาเป็นน้องน้อยมพอใจเย็นใจเย็นใจเย็นสมพอแล้วเขาให้เขาให้เลี้ยไม่ได้เคียวบายบายครับกูไนฮะเจอกันนะครับ